สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับวันนี้ผมไม่ได้โพสต์พระเลยนะครับ ไม่ได้โพสต์พระเลย เนื่องจากว่าอาการไม่ค่อยดีท่านผู้ชมนะครับ เอาว่าเดี๋ยววันนี้ผมขอโพสต์พระที่มีอยู่ในมือก่อนนะท่านผู้ชมนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ว่ายังมีอะไรอยู่บ้างครับท่านผู้ชม ขนาดของพระนี่สังเกตที่นิ้วมือผมนะครับมีทั้งเครื่องรางนะครับที่ยังมีอยู่ในมือนะครับ แล้วก็จะมีทั้งพระเหรียญพระผงนะครับอ่ะมาดูก่อนนะ ช่วงนี้ตรุษจีนท่านผู้ชมนะครับ เหรียญนี้นะครับแน่นอนละครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไต้ฮงกงนะครับพิมพ์ใหญ่ยอดนิยมนะครับ แบบนี้เป็นเนื้อทองแดงลมมันปูนะไม่ได้ใช้เลยท่านผู้ชมนี่ เดิมๆเลยนะครับใครหาอยู่นะครับมีอยู่หนึ่งรายการนะครับช่วงนี้ตรุษจีนด้วยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ได้พระเดชพระคุณท่านหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีปลุกเสกนะครับพิธีดีมากนะครับเนี่ยปี2522ครับ แท้ทันแน่นอนครับท่านผู้ชมครับน่าเก็บมากท่านผู้ชมนี่ดูครับ หนึ่งรายการนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ม่นนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ม่นนะครับนี่ครับ เกจินะครับ ผู้มากบารมีสายชลบุรีครับเหรียญไตรมาสนะครับท่านผู้ชมนะเผื่อมีลูกศิษย์ลูกหาตามหานะครับหลวงพ่อก็เก่งเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับหลังยันใบพัดนี่นะ ส่วนใหญ่ของหลวงปู่ม่นนี่จะเป็นหลังยันใบพัดนะครับพระสวยมากนะครับเหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับ เหรียญไตรมาสนะครับมีมาหนึ่งรายการ เดี๋ยวไปไวๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนะครับนี่เป็นเหรียญหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ เขาเรียกว่ารุ่นแซยิด87นะครับไม่ค่อยพบเจอนะครับรุ่นนี้นะครับไม่ค่อยพบเจอนะผมก็เพิ่งได้เหรียญแรก แบบนี้ไม่มีตัวเลขราคากลางนะครับท่านผู้ชมนะเนื่องจากพระไม่ค่อยเจอนะครับเราต้องกะเกณฑ์เอานะครับ บางทีมีเงินก็ไม่มีพระ เอาว่าบางทีมีพระ กำลังก็ไม่พร้อมมีหลายรูปแบบนะครับวันนี้ผมเอามาให้แล้วครับนี่ท่านผู้ชมนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปดิวนะครับท่านผู้ชมนี่มาดูตรงนี้เลยนะครับ นี่ออกวัดเพชรบุรีนะครับปีลึกเลยครับปี49จังหวัดสุรินทร์นะครับแซยิด87ไม่ค่อยพบเจอนะครับนี่ โอเคนะครับผมมีมาหนึ่งรายการนะครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย รายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญนี้ครับท่านผู้ชมเป็นเหรียญนะครับชนะศึกชายแดนนะครับซึ่งลูกค้าผมเก็บเยอะมากครับท่านผู้ชมเหรียญนี้สวยมากนะ ต้องสวยแบบนี้นะครับเก็บพระสวยๆชนะแน่นอนครับนี่ครับ เป็นเหรียญชนะศึกชายแดนกลมเล็กนะครับแอ่งกระทะเล็กน้อยท่านผู้ชมดูครับคลาสสิกเหลือเกินครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชม หลวงพ่อเกษมเขมโกครับปี2528นะครับโอ้โหสวยงามคลาสสิกเหลือเกินครับนี่มีมาหนึ่งรายการนะครับ ต่อไปครับต่อไปก็จะเป็นนี่ครับรูปหล่อทบ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับสภาพนี่ท่านดูครับ ขี้เบ้านี้เต็มอยู่ดูทั้งหมดเลยครับเป็นพระที่ไม่ได้ใช้เลยนะครับเห็นไหมครับ ลักษณะการเทหล่อลักษณะเขาเรียกว่าดินวิทยาศาสตร์เนาะดินสมัยใหม่เนาะ ก็จะมีการเข้าเบ้านะครับท่านผู้ชมนะ เป็นคุณสมบัติของพระหล่อเห็นไหมครับคราบดำๆนี่คือคราบเบ้านะท่านผู้ชม นี่คราบดินเบ้านะครับนี่นะครับเห็นไหมครับไม่ได้ใช้เลยนะครับแบบนี้นะนี่ บ่งบอกความชัวร์เห็นไหมครับ ลักษณะฐานอุดเนี่ยทองแดงนี่ไม่ได้ใช้เลยท่านผู้ชมวิ้งวิ้งเลยนะครับตัวจริงสวยมากครับต่อโค้ดแน่นๆนะครับแบบนี้กัดฟันนิดเดียวนะครับองค์นี้นะครับองค์นี้กัดฟันนิดนึงนะท่านผู้ชมนะครับเป็นพระที่น่าใช้มากครับเป็นรูปหล่อทอบอที่ออกแบบนะครับแม่พิมพ์นะครับและก็ตั้งใจจัดสร้างมากนะท่านผู้ชมนะครับที่สำคัญนะครับลงตัวทุกอย่างนะ แล้วก็จะมีผงอุดด้วยนะครับแบบนี้เลยเห็นไหมครับเดี๋ยวกิ่งดังไหม กริ่งนี่ยังดังกังวานครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ นี่มีมาหนึ่งรายการนะครับเห็นไหมครับสวยงามเหลือเกินนี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่นะครับ ผมพูดอาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะท่านผู้ชมนะ มาดูต่อไปครับ แบบนี้เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับเขาเรียกว่านะครับ นั่งพาน57นะครับตามรอยตำนานปี2537นะครับนั่นก็หมายความว่าครับนั่งพานที่โด่งดังของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธคือ นั่งพานปี2537ยอดนิยมแหละครับ หลังจากนั้นนะครับว่ากันว่ามีการเรียกร้องให้ผู้สร้างนะครับ มาสร้างอีกรุ่นหนึ่งคือนั่งพาน2ก็จะเป็นรุ่นนี้แหละครับ นั่นก็หมายความว่าตามตำรานะครับหรือว่าตามที่ทราบกันดีคือผู้สร้างเนี่ยเป็นผู้สร้างรุ่นแรกนะครับ ผู้สร้างเดียวกันนะท่านผู้ชมนะผู้สร้างเดียวกันนะครับเขาเรียกว่าผู้สร้าง2537ก็สร้างนั่งพาน1 2537แล้วก็ มาสร้างนั่งพาน2ปีพศ2557นะครับเห็นไหมครับห่างกัน20ปีพอดีเลยครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ แบบนี้เป็นคราบเขม่านะครับแบบนี้เป็นคราบนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้แหละเป็นภาพคราบเขม่าครับ ที่สำคัญได้เลข2หลักนะได้เลข2หลักนะครับนี่ ได้เลข2หลักแหละครับท่านผู้ชมนะครับ จะมีเลข36กับ38นะครับโอเคนะครับนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับนี่เห็นไหมครับ ตำนานปี37เห็นไหมครับเหรียญนั่งพานชนะมาร2ตำนานปี37นะครับเห็นไหมครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา28ธันวาคม2557นะครับ นี่ครับ ได้เลข2หลักอนาคตสดใสเหลือเกินครับรุ่นนี้นะ รุ่นนี้ถ้าใครได้ส่องนะท่านผู้ชมนี่เขาแกะบล็อกได้สวยมากนะแกะบล็อกได้แบบผิวๆเลยนะท่านผู้ชมนะครับผิวไหวเลยแหละ เห็นไหมครับตัวหนังสือหางตัวหนังสือเขาจะผิวเห็นไหมครับเอาว่าคมเลยอะนะครับคนแกะนี่ผมจำชื่อไม่ได้นะท่านผู้ชม เป็น ยอดฝีมือแหละนะครับคนที่แกะบล็อกนี่ครับเป็นยอดฝีมือแหละท่านผู้ชมแต่ผมจำชื่อท่านไม่ได้ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมมีมา2กล่องนะครับมีมา2กล่องนะครับนี่ ครับมาคู่กันแบบนี้นะครับมีเลข36แล้วก็38นะครับ มีเลข36แล้วก็38นะสวยงามมากน่าเก็บมากนะครับ รายการต่อไปเป็นรายการไหนอีกนี่เหรียญนี้เป็นเหรียญนะครับ สมเด็จยานครับท่านผู้ชมครับสวยมากครับ ออกแบบแกะบล็อกแม่พิมพ์เหมือนลักษณะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเลยเห็นไหมครับ หลังตาสัญลักษณ์นี้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะได้นำมาขึ้นมาบนเหรียญง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ2539นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม นะครับ2539นะครับแท้ทันนะครับแบบนี้ นะครับเป็นเหรียญที่สวยงามมากครับออกแบบได้ดีมากนะครับท่านผู้ชมเข้มขลังเหลือเกินนะสำหรับใครที่ชอบเหรียญคลาสสิกสายวัดบวรนะท่านผู้ชมเนาะนะครับ รายการต่อไปนี่ครับชื่อดีนามไพเราะครับท่านผู้ชมครับเกจิชื่อดังครับท่านผู้ชม เป็นเหรียญพลิกชีวิตครับท่านผู้ชมเหรียญนี้เป็นเหรียญพลิกชีวิตหลวงปู่จือวัดเขาตาเงาะครับ โอ้โหท่านผู้ชมดูสิครับ น่าจะเป็นเนื้อพิเศษแหละนะครับเนื้อแบบนี้นะครับนำเลิกด้วยครับเลข24ด้วยนะ เลข2หลักด้วยครับนี่แจกในพิธีหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเห็นครับตอกแจกด้วยนะ และต่อโค้ดโอ้ต่อโค้ดเยอะมากนะครับที่สำคัญเลข24นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญพลิกชีวิตหลวงปู่จือนะครับนี่ครับ วัดเขาตาเงาะอุดมพรจังหวัดชัยภูมินะครับนี่นะครับท่านผู้ชม บางทีเวลาพระได้ขึ้นราคาเห็นพร้อมกันทั่วประเทศไทยแหละครับรุ่นไหนจะขึ้นเราไม่อาจทราบได้นะครับ ต่างคนต่างเก็บต่างคนต่างเสาะหาต่างคนต่างเกิดประสบการณ์ของชีวิตนี่ พระก็วิ่งราคาไปไกลเองท่านผู้ชมแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญพลิกชีวิตนะครับ ออกแบบได้สวยงามมากครับท่านผู้ชมนะครับเลข24ด้วยนะเลข2หลัก นี่เห็นไหมครับนี่โอเคนะครับรายการต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่เฮงนะครับนี่เหรียญหลวงปู่เฮงประภาโสนะครับ เป็นงานหน้ากากแปะนะด้านหลังจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับสวยงามมากครับรายการนี้ นะครับเขาเรียกว่ารุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นสร้างกุฏินะครับเขาว่าหลวงปู่เฮงกำลังมานะช่วงนี้ลองไปดูนะท่านผู้ชมนะ ผมได้มาหนึ่งรายการนะครับได้มาหนึ่งรายการนะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอเคนะครับรายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นนะครับรวยก้าวหน้านะครับปี2560นะครับ รุ่นนี้เจตนาการจัดสร้างดีนะครับเพื่อหาทุนในการสร้าง ผมจำไม่ได้นะครับสร้างศาสนสถานอะไรสักอย่างนี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับมีการระดมทุนนะครับปี60นะอันนี้ นะครับต่อไปก็จะเป็นนี่ เหรียญเสมาเต็มองค์รุ่นไตรมาสนะครับหลวงพ่อยิดนะครับนี่หลวงพ่อยิดนะโอเคนะครับ นะเหรียญไตรมาสหลวงพ่อยิดนะครับวัดหนองจอกนะหมดหรือยังเอ่ย เดี๋ยวผมจะพามาดูนี่นะครับ นะครับเป็นลักษณะเครื่องรางเครื่องรางนี่เล่นแค่ชอบนะครับเล่นแค่ชอบนะเครื่องรางนะนี่ไซส์ใหญ่นะครับ ผมเหลืออยู่1ตัวนะครับท่านผู้ชมเหลืออยู่1ตัวเท่านั้นนะครับ ยังเหลืออยู่ในมือผม1ตัวนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับจะได้เห็นจะๆกันนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่รายการนี้ขนาดไม่ใหญ่มากครับคลาสสิกเหลือเกินครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่แบบนี้แหละเลี่ยมติดแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับจับยากเนาะท่านผู้ชมเนาะ รายการต่อไปครับ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่บึกๆเลยครับสังเกตที่มือผมเลยครับเกือบเต็มฝ่ามือครับนี่ นะครับเกือบเต็มฝ่ามือครับท่านผู้ชม แบบว่าได้ผิวหิ่งๆคลาสสิกคลาสสิกครับ นี่ครับ ได้ผิวหิ่งๆคลาสสิกนะครับนี่นะครับ อันนี้ถ้าไปเลี่ยมเปิดหน้าเขาเรียกว่าเลี่ยมเปิดหน้าห้อยนี่โอ้โหท่านผู้ชมนี่คลาสสิกเลยนะ แกะบล็อกดีมากเขาเรียกว่าแกะ ได้แบบคมกริบเลยท่านผู้ชมดูดิ นะครับ แกะได้คมกริบเลยท่านผู้ชมนะครับ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจบคลิปที่พระพุทธ9ชั้นนะครับ อันนี้9ชั้นนะท่านผู้ชมนะ ศิลปะงดงามมากนะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะไม่ได้ใช้ก็จะออกสีขาวนี่แหละครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ใช้ได้ใช้เนี่ยจะน่าจะเหลืองเลยแหละท่านผู้ชม นี่นะครับ โอเคนะครับ ไม่มีแสงแดดเลยนะครับ ผมอัดอยู่ในรถเหมือนเดิมนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ เอาไปเลี่ยมปิดหลังเนี่ยเปิดหน้าเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมนะครับ เอาว่าหนึกนุ่มเลยแหละโอเคนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ